ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้มาแกงส้มมะละกอนะคะ ก็ แกงใส่กุ้งแล้วก็ปลากระป๋องค่ะ ค่ะมะละกอก็ได้ฝานไว้แล้วนะคะ มันจะเป็นสีส้มนะคะมะละกอปลูกเองนะคะ ค่ะมาตั้งหม้อให้น้ำมันร้อนนะคะ แล้วก็ เราจะมาใส่พริกแกงนะคะ ก็จะใช้กะปิ ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็พริกแกง1ช้อนโต๊ะนะคะ ก็จะละลาย ใส่น้ำละลายให้มันเข้ากันนะคะ ก็จะได้ง่ายต่อการที่มันจะละลายในหม้อนะคะ ก็จะมีกระชายค่ะ กระชายก็ จะ ทุบนิดหน่อยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ ละลายพริกแกงเสร็จเราก็ใส่ ลงไปในหม้อ ที่มันเริ่มร้อนค่ะหม้อก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ แล้วเราก็จะ มาเท กุ้งลงไปนะคะ เราก็จะปรุงเครื่องอีกที รอให้ กุ้งสุกประมาณ นิดหน่อย กุ้งมันเริ่มจะสุกแล้วนะคะ แล้วเราก็จะมาใส่มะละกอกัน ก็มะละกอที่เราฝานไว้มันจะเป็นสีส้มนะคะ มะละกอนี้จะเป็นมะละกอปลูกเองนะคะ ใส่ลงไป มันมะละกอนี้ลูกเดียวเองนะคะ จะ ลูกใหญ่มากจะใส่ได้เยอะหน่อย ใส่แล้วก็ จะ รอให้มันแบบ เปื่อย ก่อนแล้วเราก็จะมาเติมปรุงเครื่องต่อ ปิดฝาไว้สักพักค่ะ ให้มันมะละกอเริ่มเปื่อยนะคะ ค่ะพอมะละกอก็เปื่อย ประมาณหนึ่งนะคะ แล้วเราก็ใส่กระชายเข้าไปนะคะ กระชายนี้ก็จะทุบนิดหน่อยแล้วก็ หั่น เราก็ใส่ลงไปแล้วเราก็จะใส่น้ำมะขามเปียกลงไปนะคะ ก็ จะคั้นให้มันมีน้ำนิดหน่อย ถ้าเราใส่เป็นฝัก มันจะแบบว่าเราจะกะ ก็จะ คั้น อันนี้คือใส่ปลากระป๋องแม่ครัวลงไปนะคะ ก็จะใส่ประมาณ2ป๋องนะคะ ก็ประมาณคือมะละกอลูกมันจะใหญ่มาก อันนี้คือหม้อใหญ่ ค่ะเราก็มาปรุงรสด้วยแบบผงชูรสนิดหน่อย แล้วจะใส่รสดี นิดหน่อย ถ้าไม่ใส่มันก็จะไม่อร่อย ใส่น้ำปลา
คนมันจะบกร่วงมันก็ร่วงเอง
ปลากระป๋องที่เราใส่ทีหลังเพราะว่ากลัวมันแบบเปื่อยเกินไป เพราะว่าชอบให้มันเป็นตัว ค่ะ หน้าตาก็ออกมาประมาณนี้นะคะ อร่อยมากค่ะ ค่ะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ กินกับข้าวสวยร้อนๆหรือว่าปลาทอดปลาเค็มก็ได้นะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ อย่าลืมกด ติดตามวันสบายชาแนลด้วยนะคะ มีอีกหลายคลิปลองเข้าไปดูนะคะ เป็นกำลังใจให้วันสบาย ด้วยนะคะ ค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ แค่คลิปนี้ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
แม่คะยังไม่ได้ทำนะคะ